วันนี้ครับเรามีเว็บไซต์มาแนะนำสำหรับทุกคนเว็บไซต์ที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือ Canva นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่า Canva จะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะช่วยให้การทำ graphic design ของทุกคนเนี่ยสะดวกมากขึ้นแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เรามารู้จัก Canva กันก่อน Canva คืออะไร Canva คือเว็บไซต์ หรือว่าแอปพลิเคชันที่คุณสามารถทำกราฟิก หรือว่าทำวิดีโอพื้นฐานได้ในเว็บไซต์เว็บไซต์นี้หรือแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนี้นะครับต้องพูดก่อนว่าทาง Canva เนี่ยมีทั้งแบบพรีเมียมแล้วก็แบบใช้ได้เลยแบบฟรีก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะต่างกันที่ลิขสิทธิ์การใช้รูปภาพ หรือว่าการเลือกการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าว่า Canva มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นนะครับ ตรงข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็จะเป็น template ที่เราสามารถเลือกใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Presentation Poster Document Logo Resume Instagram Post Poster ก็คือมี template ให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องแบบคิดเองว่าอุ้ยมันต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ หรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี อย่างน้อยก็จะมีตัวอย่างมาให้เราใช้นะครับ โอเค ผมจะเลือกมาเป็น Instagram Post พอเราเข้ามาเป็นหน้า Instagram Post แล้วก็จะมี template ให้เราเลือกเยอะมากๆ สามารถเลือกใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าฟรีทั้งนั้นเลย ส่วนโปรก็จะมีสัญลักษณ์บอก แต่ส่วนใหญ่ก็แทบจะฟรีทั้งหมดเลย สมมติผมเลือกมาสักอันหนึ่งโอเคครับ นอกจากที่เราเลือกมาแล้วนะครับ Canva Canva เนี่ยยังมีรูปภาพแล้วก็ Element ให้เราเลือกใช้สำหรับคนที่เคยใช้ Photoshop มาน่าจะรู้ว่าการที่เราต้องใช้รูปภาพรูปภาพนึงเนี่ยต้องเข้าไปตามเว็บไซต์ต่างๆ หรือเข้าไปตาม Shutterstock เพื่อหารูปภาพหรือว่า Element เข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Photoshop หรือว่า Illustrator นะครับ พอเราใช้ Canva เนี่ยมันสะดวกยังไงเรามาดูกันดีกว่าสมมติเรากดที่รูปภาพ แล้วเราต้องการใส่ Element เข้าไป Element เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บมีทั้งแบบเป็น Element อย่างนี้มาให้เลยก็มีมีกราฟิก มาให้ด้วย ให้เราสามารถมีตัวเลือกได้เลือกใช้มากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเป็นแบบโปรคุณก็จะมีกราฟิกที่ให้เลือกมากขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ ต่อไปเราไปดูว่ารูปภาพล่ะ มีรูปภาพให้เราเลือกมากน้อยแค่ไหน มาดูในฝั่งของรูปภาพนะครับ สมมุติว่าผมจะทำเป็น Artwork สำหรับ Advertising ผมอาจจะต้องการคนมาใส่บนรูปภาพผมใช้คำว่า working มาทั้ง Element แล้วก็มาทั้งรูปภาพให้เราเลือกใช้ มีทั้งแบบฟรี แล้วก็แบบโปรนะครับ คุณก็สามารถเลือกใช้ได้เลย เนี่ย ฟรี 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 หรือแบบ เนี่ย โปร โปร มีให้คุณเลือกใช้ ผมมั่นใจว่ามากกว่า หนึ่งร้อย แบบในเนี้ยที่เด้งขึ้นมา คุณสามารถเลือกใช้ได้เลย สะดวก ไม่ต้องวิ่งเข้าหาเว็บไซต์อื่นๆ แค่เว็บไซต์เดียวจบ โอเค นอกจากนั้นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่ากำลังทำแบรนด์ของตัวเองออกมา แล้วต้องการคุมโทนแบรนด์ ไม่อยากจำโค้ดสี ไม่อยากต้องมาไล่โทนสีว่าของเรามีอะไรบ้าง มีวิธีครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Brand Kit เราสามารถเพิ่มสีโลโก้ของบริษัทเราเข้าไปก็ได้ หรือว่าเพิ่มสีแบรนด์ของเราเข้าไปได้ นอกจากนั้นยังสามารถเพิ่มฟอนต์ที่เราใช้ได้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรก นอกจากการทำกราฟิกแล้ว มันยังทำวิดีโอได้ด้วย ทำได้ยังไง ไปดูกัน โอเคครับ ต่อไปผมจะพาทำวิดีโอนะ เราก็มากดที่วิดีโอ เรามาดูดีกว่าว่ามีแพลตฟอร์มอะไรให้เราเลือกใช้บ้าง เลือกมาแล้ว เลือกมาแล้วแล้วทำยังไงต่อ เหมือนเดิมครับ เราไม่ต้องคิดเอง มี template ให้เราเลือกใช้ มาดูกันว่ามี template อะไรบ้าง สมมติว่าคุณขายครีม นี่แค่วาง product ของคุณลงไปแค่นั้นเอง หรือว่าคุณขายเสื้อผ้ารองเท้า ก็มีให้คุณเลือกใช้เหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอสมควรในมันค่อนข้างยืดหยุ่นในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำ graphic design การทำวิดีโอโดยแบบพื้นฐาน หรือว่าเรารีบๆต้องการอะไรที่เป็น template แล้วเราสามารถเปลี่ยนภาษาหรือว่าเปลี่ยนเทคเปลี่ยนรูปภาพแล้วเราสามารถวางแล้วก็ Export แล้วก็นำไปใช้นะเดี๋ยวนั้นได้เลยครับ ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากแนะนำทุกคนเลยนะว่าอยากให้ใช้แบบโปร เพราะว่ามีฟังก์ชันพิเศษนี้ครับ มาดูกันสมมุติว่าผมเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูป ผมเลือกรูปภาพรูปนี้มา แล้วผมต้องการแค่ผู้หญิง ไม่ได้ต้องการ background เลย เรามาดูข้อดีของ Canva Pro กัน เข้าไปที่ Effect ครับ กดไปที่ Background Remove ครับ รอประมวลผลสักครู่ครับ แค่เท่านี้คุณก็จะได้รูปผู้หญิงมาแล้ว แล้วก็ไม่มี background ด้วย สะดวกครับ ใช้งานง่ายมากๆ แค่คลิกเดียวก็สามารถ delete สิ่งที่เราไม่ต้องการในส่วนของ background ไปได้แล้ว ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆครับ จริงๆเป็นเว็บไซต์ที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะ ในการทำกราฟิกหรือว่าการทำวิดีโอพื้นฐาน ก็สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วเป็นประโยชน์หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้ข้างล่างได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการทีมที่จะไปดูแล graphic design ของคุณ หรือบริษัทที่ต้องการทีมเข้าไปดูแลในส่วนของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกวิดีโอ ก็สามารถติดต่อเรามาเพื่อที่จะปรึกษาเพิ่มเติมได้ฟรีนะครับ แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเรามาได้ตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้เลย ตาม description หรือว่าท้ายวิดีโอผมก็จะทิ้งไว้ให้ครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ดูกันจนจบเนาะ สวัสดีครับ